สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันใน EP ที่ 2 นะครับสำหรับ 10 อันดับนะครับสุดยอดกองทัพที่มีรถถังมากที่สุดในโลกสำหรับปี 2022 นี้ครับ อันดับ 5 กองทัพบกอินเดียสำหรับกองทัพบกอินเดียสมัยใหม่นะครับคุณผู้ชมก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2438 ครับพวกเขานั้นอยู่ในอันดับ 5 ของเรานะครับในวันนี้ด้วยจำนวนรถถังนะครับทั้งหมดมากถึง 4,730 คันครับและรถถังส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นก็ได้รับการผลิตที่ประเทศรัสเซียนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอินเดียนั้นก็ได้มีการนะครับทำการอัปเกรดรถถังเหล่านี้นะครับในประเทศของตนเองอีกด้วยครับนอกจากนี้นะครับพวกเขายังมีรถถังหลักแบบอรชุนนะครับที่ได้รับการออกแบบและผลิตเองภายในประเทศอินเดีย 100% อีกด้วยครับ สำหรับรถถังของกองทัพบกอินเดียนะครับก็แบ่งออกเป็น 1 รถถังนะครับแบบ T90 รุ่น M และรุ่น S นะครับจำนวนมากถึง 2,078 คันเลยทีเดียวครับและนอกจากนี้นะครับพวกเขายังมีรถถังนะครับแบบ T72 จำนวน 2,410 คันครับซึ่งก็ถือได้ว่ารถถังทั้ง2รุ่นนี้นะครับเป็นกระดูกสันหลังหลักของกองทัพบกอินเดียครับและที่สำคัญนะครับอินเดียนั้นยังมีรถถังนะครับแบบอรชุนที่ผลิตเองภายในประเทศนะครับจำนวน 124 คันครับก็ถือได้ว่ารถถังรุ่นนี้ก็เป็นความภูมิใจนะครับของประเทศอินเดียเลยทีเดียว และในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอินเดียนั้นยังมีแผนนะครับที่จะสั่งซื้อนะครับรถถังแบบอรชุนนะครับ MK1A นะครับอีกมากถึง 108 คันครับซึ่งก็จะเป็นรถถังอรชุนนะครับรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงแล้วนั่นเองครับโดยจะมีการปรับปรุงมากถึงนะครับ72 รายการเลยทีเดียวโดยการปรับปรุงครั้งใหม่นี้นะครับโดยรวมแล้วแอดมินก็มองว่ามันก็ทำให้หน้าตารถถังรุ่นนี้นะครับดูมีความทันสมัยมากขึ้นยกตัวอย่างการปรับปรุงนะครับก็อย่างเช่นกล้องสร้างภาพความร้อนนะครับขั้นก้าวหน้าสำหรับการรบในเวลากลางคืนครับนอกจากนี้นะครับยังมีการปรับปรุงนะครับระบบนำร่องระบบบังคับควบคุมแบบดิจิตอลและผานไถทุ่นระเบิดครับซึ่งก็มองดูแล้วมันก็ดูบึกบึนแล้วก็น่ากลัวดีนะครับสำหรับรถถังของอินเดียรุ่นนี้ครับ และล่าสุดนะครับคุณผู้ชมการสั่งซื้อที่ฮือฮามากนะครับของอินเดียก็คือนะครับการสั่งซื้อรถถังแบบ T90 MS ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นรถถังตัวท็อปสุดนะครับสำหรับรุ่น T90 ครับจำนวนมากถึง 460 คันเลยทีเดียวครับ และรถถังรุ่นนี้นะครับ พวกมันก็ถือได้ว่ามีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากนะครับ เทียบชั้นได้กับรถถังแบบ M1 Abrams หรือว่ารถถัง Challenger หรือรถถังชั้นนำนะครับของประเทศยุโรปได้เลยครับสำหรับความโดดเด่นของเจ้า T90 MS นะครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าหน้าตาของรถถังรุ่นนี้ ถือได้ว่ามีความสวยงามและทันสมัยเป็นอย่างมากนะครับ พวกมันนั้นนะครับมาพร้อมกับพลังทำลายล้างที่มหาศาลนะครับด้วยปืนใหญ่รถถังแบบ 2A46M นะครับขนาด 125 มิลลิเมตรนะครับที่สามารถนะครับนำมาใช้ยิงลูกจรวดต่อสู้รถถังนะครับแบบ 9M119 Reflex นะครับโดยกระสุนชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมพวกมันก็มีระยะยิงไกลถึง 5 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับส่วนทางด้านระบบป้องกันตัวของ T90 MA นะครับก็ถือได้ว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ามีระบบป้องกันตนเองมากถึง 3 ชั้นเลยทีเดียวครับส่วนชั้นแรกนะครับก็จะเป็นระบบ Strela นะครับหรือว่าระบบตาแดงนะครับที่พวกเราชอบเรียกกันนั่นเองครับโดยการทำงานของระบบนี้นะครับมันก็จะเอาไว้รบกวนนะครับเครื่องวัดระยะเลเซอร์ของอาวุธศัตรูนั่นเองครับทำให้เมื่อศัตรูนะครับไม่สามารถวัดระยะเลเซอร์ได้ลูกจรวดของศัตรูนั้นก็จะไม่สามารถนะครับพุ่งเข้าหาเป้าหมายได้นั่นเองครับส่วนการป้องกันชั้นถัดมานะครับก็จะเป็นระบบ APS นั่นเองครับก็คือจะเป็นระบบแบบเชิงรุกนะครับถ้าเกิดว่าหัวรบของฝ่ายศัตรูนะครับสามารถฝ่าระบบ Strela มาได้นะครับก็จะถูกระบบ APS นะครับตรวจจับหัวรบของฝ่ายศัตรูและจะทำการนะครับยิงหัวรบขนาดเล็กออกไประเบิดหัวรบของฝ่ายตรงข้ามก่อนที่มันจะกระทบรถของเรานั่นเองครับส่วนระบบป้องกันชั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกราะปฏิกิริยาแบบ Contact 5 นั่นเองครับก็ถือได้ว่าเป็นด่านสุดท้ายแล้วเมื่อหัวรบของฝ่ายศัตรูนะครับกระทบกับตัวถังรถของเรานะครับเกราะชนิดนี้แหละครับมันก็จะระเบิดตัวเองนะครับเพื่อทำลายหัวรบของฝ่ายตรงข้ามในชั้นสุดท้ายนั่นเองครับโอ้โหคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่า T90 MS ก็เป็นรถถังอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ อันดับ 5 กองทัพบกจีนสำหรับกองทัพบกจีนสมัยใหม่นะครับคุณผู้ชมก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2470 ครับพวกเขานั้นอยู่ในอันดับที่ 4 ในรายการของเรานะครับด้วยจำนวนรถถังทั้งหมดนะครับมากถึง 4,750 คันครับและรถถังทั้งหมดของพวกเขานะครับก็ได้รับการผลิตเองภายในประเทศนั่นเองครับสำหรับรถถังของกองทัพบกจีนนะครับก็จะแบ่งออกเป็นรุ่นต่างๆดังนี้นะครับ1ก็คือรถถังแบบ Type 96 นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น 2,300 คันครับ2นะครับก็จะเป็นรถถังแบบ Type 99 ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีประมาณ 1,200 คันครับ ส่วนรถถังที่ทันสมัยที่สุดของจีนนะครับก็คือ Type 15 Light Tank นั่นเองครับ จีนนั้นมีรถถังแบบนี้นะครับอยู่จำนวน 250 คันครับสำหรับรถถังแบบ Type 15 นะครับก็ถูกออกแบบมาให้สำหรับปฏิบัติการนะครับในเขตภูเขาสูง โดยพวกมันนะครับได้เข้าประจำการในกองทัพจีนนะครับตั้งแต่ปลายปี 2018 ที่ผ่านมาครับสำหรับรถถังเบารุ่นนี้นะครับพวกมันติดตั้งปืนใหญ่รถถังขนาด 105 มิลลิเมตรครับและสามารถนะครับยิงกระสุนนะครับเจาะเกราะทิ้งเปลือกทรงตัวด้วยหางได้นะครับหรือว่ากระสุน APF SDS นั่นเองครับซึ่งกระสุนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นกระสุนแบบ sabot นะครับสามารถที่จะเจาะเกราะหนาได้ถึง 500 มิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ ส่วนระบบป้องกันตนเองของรถถังรุ่นนี้นะครับสามารถติดตั้งนะครับระบบ APS ของจีนหรือว่าระบบป้องกันตนเองเชิงรุกนะครับของ Nerico แบบ GL5 APS ได้ครับนอกจากนี้นะครับพวกมันก็ยังมีเกราะระเบิดแบบปฏิกิริยาด้วยนะครับอันนี้ก็จะสามารถนะครับเพิ่มความอยู่รอดให้กับรถถังรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ สำหรับจุดเด่นของรถถังรุ่นนี้นะครับพวกมันนั้นมีขนาดเล็กพอที่จะสามารถนะครับเคลื่อนย้ายด้วยเครื่องบินขนส่งทางยุทธศาสตร์นะครับแบบ Y-20 ได้ครั้งละ 2 คันนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการออกแบบที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าหากจีนนั้นสามารถเคลื่อนย้ายรถถังไปยังสนามรบในแนวหน้านะครับได้อย่างรวดเร็วก็จะทำให้กองกำลังของพวกเขามีความได้เปรียบเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ อันดับ 3 กองทัพบกสหรัฐอเมริกา คุณผู้ชมครับสำหรับกองทัพบกสหรัฐอเมริกานั้นก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2318 ครับและพวกเขานะครับก็อยู่ในอันดับ 3 นะครับในรายการของเราในวันนี้นะครับด้วยจำนวนรถถังนะครับทั้งสิ้น 6,100 คันนั่นเองครับสำหรับรถถังของสหรัฐนะครับก็จะเป็นรถถังแบบเดียวเลยครับนั่นก็คือรถถังแบบ M1 Abrams นั่นเองครับ สำหรับปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมกองทัพบกสหรัฐนั้นก็ได้ประจำการนะครับรถถังแบบ M1 Abrams นะครับที่ใช้งานอยู่ก็มีจำนวนทั้งสิ้นนะครับ 2,509 คันนั่นเองครับและส่วนที่ได้เก็บไว้สำรองในคลังนะครับก็มีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ 3,700 คันครับและสำหรับรถถังแบบ M1 A2C นะครับหรือว่า Safe V3 นั้นนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นรถถังที่คุณภาพคับแก้วจริงๆนะครับสำหรับรถถังของสหรัฐอเมริการุ่นนี้ด้วยความถึกความอึดของมันนะครับแล้วก็พลังการทำลายล้างที่มหาศาลนะครับสำหรับปืนใหญ่รถถังของสหรัฐอเมริกานะครับนอกจากนี้นะครับป้อมปืนต่างๆยังได้รับการอัปเกรดครับส่วนระบบป้องกันแบบ APS นั้นใช้ของอิสราเอลนะครับก็ถือว่าเป็นรถถังที่อยู่ยงคงกระพันนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ อันดับ 2 กองทัพบกเกาหลีเหนือสำหรับกองทัพบกเกาหลีเหนือนะครับคุณผู้ชมก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2475 ครับพวกเขานั้นอยู่ในอันดับที่2นะครับด้วยจำนวนรถถังมากถึง 6,145 คันเลยทีเดียวครับและรถถังส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นก็เป็นรถถังในอดีตสหภาพโซเวียตนะครับและเป็นรถถังที่ผลิตเองภายในประเทศอีกส่วนหนึ่งครับ รถถังของเกาหลีเหนือนะครับแบ่งเป็นรถถังแบบ T-54 ครับจำนวน 2,000 คัน ซึ่งรถถังรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพบกเกาหลีเหนือครับนอกจากนี้นะครับพวกเขายังมีรถถังแบบชมมโฮนะครับที่ผลิตเองภายในประเทศครับอีกจำนวน 1,200 คันครับและยังคงประจำการอยู่ในกองทัพจนถึงทุกวันนี้ครับส่วนรถถังที่เหลือก็จะเป็นแบบ T-72 และ T-62 ของรัสเซียครับและล่าสุดนะครับในปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมาครับเกาหลีเหนือนั้นก็เคยนะครับนำรถถังรุ่นใหม่อย่าง M202 นะครับออกมาโชว์นะครับในพิธีสวนสนามของพวกเขาด้วยนะครับซึ่งถ้าเราดูจากหน้าตาของรถถังรุ่นนี้นะครับก็ถือได้ว่ามีความทันสมัยมากทีเดียวครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มีนักวิชาการหลายๆท่านนะครับก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่ารถถังรุ่นนี้นั้นเป็นแต่เพียงรถถัง mock up หรือเปล่าครับหรือว่ามันเป็นรถถังที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วนั่นเองครับ อันดับหนึ่งนั่นก็คือเจ้าพ่อรถถังแห่งกองทัพรัสเซียนั่นเองครับสำหรับกองทัพบกรัสเซียนะครับก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. นะครับ 2535 ครับพวกเขานั้นอยู่ในอันดับหนึ่งของเรานะครับด้วยจำนวนรถถังมากถึง 13,000 คันเลยทีเดียวครับรถถังส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นเป็นรถถังจากยุคของโซเวียตนั่นเองครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดสำหรับพวกเขานะครับสำหรับรถถังของพวกเขานั่นเองครับและสำหรับรถถังของรัสเซียนะครับแบ่งเป็นรถถังแบบที่ 72 นะครับจำนวนมากถึง 9,000 คันและรถถังรุ่นนี้เองนะครับพวกมันก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักนะครับของกองทัพบกรัสเซียต่อมาก็จะมีรถถังแบบ T80 นะครับอยู่จำนวน 3,500 คันครับ สุดท้ายก็จะเป็นรถถังแบบ T90 นะครับขั้นสูงรุ่นที่ 3 ก็มีใช้งานอีกเช่นกันนะครับจำนวน 570 คันครับและอีกไม่นานนะครับรถถังใหม่อย่างรถถังอมตะนะครับอีก 70 คันนั้นก็ได้ถูกสั่งให้ผลิตแล้วนะครับและคาดว่าจะเข้าประจำการในเร็วๆนี้ครับส่วนรัสเซียนั้นก็ได้มีแผนนะครับที่จะประจำการนะครับรถถังแบบอมตะนะครับจำนวนมากถึง 2,300 คันเลยทีเดียวครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นรถถังที่น่าเกรงขามมากนะครับสำหรับรถถังอมตะของรัสเซียครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับหากคุณผู้ชมชอบรถถังของประเทศไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินที่ด้านล่างด้วยนะครับซึ่งแอดมินก็ชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกๆท่านมากเลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเรากันอีกเช่นเคยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ